นี่มันเต็มไปหมดแล้ว พวกอันนี้ก็ตาย
สวัสดีครับ
คนเหยียบนะ
BOON MEE วิถีบ้านนอกนะครับผม มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเบิ่งคุณย่านะครับ เลาออกมาสวน เลาสิไปก่นไอ้ เขาเอิ้นอิหยังเกาะย่า มันสาคูนะครับ มันสาคูนี่ตั้งแต่น้อยน้อยพู้นล่ะผมได้กินนะ นี่ครับ ย่าชี้ให้เพิ่นเบิ่งแหน่ ต้นมันสาคูนี่
เย้ก็ฮอกเขาตกเนาะ
นี่ล่ะมันสาคู
ก่อก่อไผ่มันเลยบ่งาม
เลาปลูกไว้ว่าซั้นครับ มันบ่พ้อแดดมั้งเนาะ
มันก็นั่นอยู่คันยามฝนมันก็งามอยู่ อันนี้มันก็หัวตะโปงเนาะ
นี่แหละครับ เลาออกมาสวนเลามาต่อยบักงิ้วว่าซั้นเนี่ย ย่า มาต่อยบักงิ้วแล้วก็ มาพาพี่น้องมาก่นเบิ่งมันสาคูนำครับ เดี๋ยวนี้มันหา เริ่มหายากแล้วครับ หายากแล้วล่ะ บ่ค่อย บ่ค่อยได้กิน บ่ค่อยมีแล้ว แต่สมัยโบราณน่ะหลาย สมัยแต่กี้น่ะ
สองสาม
เต็มเรือนผู้ใดก็ดาย พู้นนะครับพรานโก้มา
ขอใส่โคกโลด
มาต่อย <laughs> ดึงเอาดึงเอาแล้ว ต่อยบักงิ้วนะครับให้ย่า ย่าสิไป ยัดหมอนติ ละทางพู้นล่ะ นี่แหละครับบ้านนอกเราปลูกบักงิ้วไว้ท่าเฮ็ดหมอนเฮ็ด เอ่อ นุ่นนะครับ
ถ้าก็บ่งามมัน
นะครับให้พรานโก้ดึงให้
เอาไปใกล้ๆในหนังก็ใส่เออหักโลด
โอ้หักแล้ว
คอยก็อย่าหักกระทางมันสูง
สมัยแต่กี้นี่เอามาแลกยางเดะพี่น้องนี่ บักงิ้วนี่ ลากบักงิ้วไปแลกยาง สมัยแต่กี้
พอลงเลยมันหักเลยมันสูง
แลกไข่ขี้เกียมกับแลกยางแหล้วแต่กี้ แลกยางก็มาเป่าแข่งกันบัดนี้ ดึงมันขาดเลยน่ะ นี่ครับ มาสวนย่าครับ มาเบิ่งมันสาคูแล้วก็ มาเบิ่งเลาเอาบักงิ้วนะครับ
สุกมันสิสุกจั่งใดซั่นดอก
นี่ครับ บักนัดอยู่สวนเลา เป็นหน่วยแล้ว
บักแน่มันจังอยู่ลงไปบัก ดินพุยๆมันบ่เป็นจั่งซี้
เบิ่งผู้เฒ่ากล กลเบิ่งไอ้มันสาคู เอ้า
ว้ายสับเบิด
สับหัวซ้ำ
อืมหาอยู่ซั่น
อื ม เอาไปต้มนะครับนี่ ผู้ใดเคยกินแหน่ก็คอมเมนต์บอกแหน่เด้อครับ เบิ่งดูมันมีหัวบ่ หัวมันบ่อยู่เลิกเดะล่ะย่า
หัว ลงเลยดิน
หัวอยู่ตื้นตื้นหนึ่ง
ดินแน่นคันดินบ่แน่นมันลงเลิกคือหยัง นี่หัว
เบิ่งมันสาคูนำกันนะครับ แต่กี้นี่โอ้ หลายขนาดนี้นำบ้านไผก็มีเบิด ซุมื้อนี้อยากหายาก
งามหัวมันบักยาวๆพู้น
ถ้าเบิ่งเลาก่นนำกันมันสิมีบ่ครับ
หัวฝ่ามือ
หัวมัน คันบ่งามเราก็บ่ทันเอาล่ะ ถ้าเบิ่งหัวมันมีบ่
ข้อยปลูกไว้บนดินหลมๆนี่มันมีกอไผ่มันบ่งาม
ย้ายไปปลูกใหม่หม้องใหม่
ฝนตกมา
มันบ่พ้อแดดเนาะ
ฝนตกมาเพิ่นสิเอาไปปลูกหม้องใหม่พู้นพู้นหัวมันอยู่เลิกอยู่เดะ
บ่
ลงพู้นว่ามันบ่เลิกหั่นอื้อหือ
อืม สับเบิด
โอ้ย หักสับขาดหมด
เลาปลูกไว้สวนครับ สวนผู้เฒ่า
มันเป็นติ่งไปเดะ
มันน้อยโพดบ่นี่ต้นมัน
มันอันนั้นมันน้อยมันบ่งามว่ะ
คือบ่เบิ่งต้นใหญ่ใหญ่ข้างหลังพี้
ไส
นี่เดะ
ปลูกติ
นี่ครับหัว
มันบ่ทันมันงามนั่นงามมันบ่เป็น
มันสาคูครับ มันสาคูเราเอาไปต้มนะครับ ต้มแล้วก็ปอกกิน ได้ปอกบ่รึย่ามันซุนี้ จำบ่ได้
นั่นดอกมันก็ปอกอยู่ก็บ่ปอกอะ
เนาะ ก็กินได้เลย
หัวอ่อนๆมัน
แซ่บแซ่บครับ ต้นคืองามแท้ แต่กี้อยู่บ้านหลังเก่าเนาะ
มันก็หากไผ่
โอ้ หลายคัก ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกไว้
โอ้ยมันอันนั้นมันแต่หากไผ่กอไผ่มาถมมันแล้วมันบ่งาม
เพิ่นปลูกไว้ใต้กอไผ่
แต่กี้หัวนี่โอ้ยสากลากมันดินฟุยๆเดะนี่บ่เป็นจั่งซี้นี่มันคือบ่มีหัวโอ้ย
ต้นงามงามบ่มีหัวซ้ำ
มันเป็นหญ้าหากไผ่ถมมันว่ะ
อืม ถมไว้ก่อน
เป็นหากไผ่มันเหงานี่มันดินมีแต่หากไผ่มันได้หยังมันสิมีหัวเลย
เบิ่งเลาก่นนะครับ
อยู่พู้นก็มีอีกอยู่
มันสาคู
ทางพู้นของคนกลนเบิดเลยบ่อนเรานั่ง
ป่าผือ
โอ้ยบ่มีหัว
ปลูกไว้ เลาว่าบ่มีหัวว่าซั้น มันบ่พ้อแดดพ้อฝนติตรงนี้น่ะ
มันบ่อันนั้นอื้อถิ่มไว้
อืม ให้มันเกิดใหม่ ถมไว้
ไปเบิ่งป่านั่นนะป่านั้นบ่มี
มีอยู่บ่ ไปเราไปเบิ่งนำกันครับ ย่าสิพาไปอีก อั่น หม้องหนึ่ง
มีอยู่
ไปเบิ่งมันสาคูนะครับ
นั่น
ก็สิพาไปเบิ่งอีกมันหนึ่งว่าซั้นครับ เพิ่นเอิ้นว่ามันอ้อน เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับ ผมก็ยังคิดบ่ออกอยู่มันอ้อนเป็นจั่งใด จำบ่ได้นะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็มันสาคูคือกัน ครับ ย่าเลาปลูกไว้อีกหม้องหนึ่งครับ กนเบิ่งนำกันครับ สิมีหัวบ่ ปลูกไว้บ่ได้ดูแลครับ บ่ได้รดน้ำรดหยังมันเกิดมันเอง
ปลูกถิ้มไว้ซื่อนั่นล่ะ
เกิดก็ยัง
แน่หัวมัน
อ๋อ มีหัวอยู่ครับ หัวมันตั้งบ่ใหญ่ส่ำนี้บ่
ใหญ่คันมันงามมันมันบ่มีอิหยังนี่บ่ได้อิหยังนี่บ่หัว
บ่ได้เอาหยังใส่มัน
บ่ได้ใส่หยังบ่มาหัวซาปลาถิ้มไว้นี่หัวมัน
ปลูกถิ้มไว้
อันนี้มันก็บ่ใหญ่คือกัน
หัวบ่ใหญ่ การปลูกนี่เราเอาหัวฝังลงซื่อซื่อบ่ย่า
เอาต้นมันนี่ฝังลงเลยนี่
บ่ได้เอาหัวบ่
หัวก็ได้ต้นนี้จั่งซี้จั่งซี้
อืม
นี่บ่ได้หัวซามันเนาะไกลเอาถิ้มไว้จั่งซี้แล้วมันก็บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ยเอามากลจักเที่ยเห็นแต่คนกล
เขาเจ้ามากลเอาบ่
อื้อ
<laughs> มาลอยกลเอาว่าซั้น
คนกลเอา
มีหลายอย่างขนาดเดะสวนหญ้า
อืออือหัว
บ่มีหัว
คนกลแล้วคนปฐมบ่ดีมันก็บ่เป็นหัวเนาะ
ปลูกสุบไว้จั่งซี้บ่ปลูก
ปลูกไว้จั่งซี้แหล้วถิ้มไว้ไสมันก็ยัง
อืม มันบ่หลายเราก็บ่เอาเอาไว้ก่อน
อืม
อันนี้ก็ถมไว้นี่ย่า
ยาม
หัวมัน
ยามฝนมามันก็พึ่งออกบักใหญ่พู้นน่ะกอบักใหญ่พู้นน่ะหมู่นั้นหมู่นั้นไปเบิดแม่นเบิดเดะ
อืม
สิได้มาถางออกพู้นมันพวมเกิดมันเกิดแล้ว
ฟังทางพู้น
สิได้มาถางถางนี่ออกจากมันอืมก็มีแต่หน่ออันนี้เลย
นี่แหละครับ ต้นของมันสาคู
เออมันพวมโป่งพู้น
อืม เอาไว้มันก่อนซั้น ให้มันใหญ่ก่อน มันจั่งมาเอาเทื่อหน้า
อืม มันบ่ทันได้โป่งฝนมันจะตกเนาะหมู่นี้แม่หมู่นี้
ปลูกไว้ ปลูกถิ้มไว้ว่าซั้น เลาบ่ค่อยได้
อื้อหมู่นี้
ดูแล
บ่เบิ่งแหล้วปลูกถิ้มไว้แต่มันสิเกิดสิเป็นพู้นน่ะมึงดูหลายอยู่
อืม
แต่มันบ่ได้ปฏิบัติให้มันนี่ล่ะบ่เบิ่งบ่แยง
แม่นเบิดอะเขียวเขียวทางนั้น เอาไปไปเก็บบักนุ่นติบัดนี้
ไป ฮะ
เก็บบักงิ้ว
เก็บอยู่แล้วมันบ่ทันได้เก็บเดะ
นี่ครับ สรุปมันสาคูก็ยังบ่ บ่เป็นหัวนะครับ เป็นบ่หลายเราก็เลยบ่
มันบ่แม่นยามมันเป็น
ก็เลยบ่เอามันนะครับ
ยามคนกินแล้ว
อืม มันบ่แม่นยาม
คนก่นกินแล้วพู้นยามเข้านาปลาแล้วพู้นคนก่นกินยามจั่งซี้มันก็
บ่แม่นยามมันนะครับ
มันก็สิป่งหน่อบัดนี้
มันเป็นอยู่ดอก มัน มันหั้งบ่หลาย
มันป่งหน่อแล้วมันก็ฝนตกมาป่งหน่อมันก็เป็นหัวใหม่นี่หัวจั่งซี้
เที่ยหน้าเราก็จั่งมาค้นเบิ่งใหม่นะครับ
คันคันยามฝนนี่มันโป่งแล้วเฒ่าแล้วเรามาก่นโลดหัวงามบ่เป็นจั่งซี้
อืม
ขาวจูนพูน
เอาเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับ
อือกินกาแฟ
ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อหน้าจั่งเบิ่งใหม่ มื้อนี้มันมีไปเบิดแล้วนำมันโป่งปีนี้เพิ่นว่าจักผู้ใด